สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่อากาศ ที่มีแต่ฝนพรำนะครับ นี่ที่บ้านพันชนะตำบล พันชนะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ สภาพฝนวันนี้ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็ทวีความแรงมากขึ้น นี่ครับ นี่คือ น้ำที่ไหลในหมู่บ้านนะครับ อันนี้หลังบ้านนะครับ ก็ได้มีน้ำขึ้นมาสูงแล้วก็ระดับน้ำท่วมแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับคือมวลน้ำนะครับ ในเช้าวันที่ฝนตก วันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ แล้วก็เจอพายุเข้าไป ตอนนี้น้ำเต็มทุ่งแล้วก็ท่วมนาข้าวหมดแล้วนะครับ ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้หลายหมู่บ้านของ อำเภอด่านขุนทดก็ จมน้ำแล้วครับ นี่คือน้ำไหลในหมู่บ้านของหมู่บ้านพันชนะนะครับ นี่ครับสถานการณ์น้ำตอนนี้ สุ่มเสี่ยงครับ บ้านที่เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับ น้ำไหลไม่สะดวกก็ท่วมแล้วนะครับ นี่ครับชาวบ้านก็ได้เตรียมกระสอบทราย ไว้รองรับน้ำที่จะเพิ่มมากขึ้นนี่นะนี่น้ำมันจะไหลช้านะครับ ก็ทำให้ไหลเข้าบ้านได้ นี่นะครับเส้นนี้ ที่สูงก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ นี่นะครับมวลน้ำไหลมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าน้ำมันได้เทมาจากบ้านมาบกาดนะครับ นี่นะครับ ดูครับรถเล็กวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ เส้นนี้เส้นโรงเรียนพันชนะนี่ ตัดขาดนะครับรถเล็กห้ามวิ่งเด็ดขาดเลยครับ ใช้ได้เฉพาะรถ ปิกอัพนะครับ รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์เลยครับนี่ครับโอ้โหการระบายน้ำล่าช้าครับ ตรงนี้ เป็นแอ่งนะครับ เป็นแอ่ง นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ จุดที่น้ำมาครับนู่นครับ น้ำไหลมาจากทางนู้นนะครับ ระดับน้ำที่ไหลมาจากทุ่งพันชนะนะครับ นี่ครับ โซนนี้รถเล็กวิ่งไม่ได้แล้วครับนี่ครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ เส้นหลักนะครับ เส้นหลักเข้าหมู่บ้านพันชนะก็ ใช้ไม่ได้แล้ว นี่ครับท่วมแล้วครับโซนนี้ นี่ท่วมแล้ว นี่นะครับ คือจุดที่ หลังร้านของเรานะครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะครับ ระดับน้ำในทุ่งก็ไม่ต่ำกว่า1.50 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวไม่เห็นแล้ว ดูครับ นี่นะครับ หลังร้านก็ เต็มไปด้วยน้ำแล้วนะครับ ชื้นแฉะไปแล้ว อันนี้บนเส้น ถนนเส้นบ้านดอน เทพารักษ์นะครับ น้ำบริเวณ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ก็ ยัง รถวิ่งผ่านได้นะครับ เส้นหลัก คาดการณ์นะครับว่าวันนี้ถ้าฝนตกทั้งวันนะครับ น้ำจะท่วมนะครับ ขึ้นมาถึงนี่เลยครับนา ของ บ้านสวนแม่วารีเองนะครับ นานี้อยู่สูงมากนะครับ เนี่ย ระดับ พื้นของ หมู่บ้านเลยนะครับ แต่ตอนนี้น้ำก็ นี่นะครับ ระดับน้ำนี่ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ นู่นนะครับ นู่นคือทุ่ง พันชนะนะครับ ระดับน้ำ เยอะเลยครับ อันนี้น้ำขึ้นมา ที่ผมยืนอยู่นี่คือน้ำขังแล้วนะครับ เป็น น้ำที่เอ่อขึ้นมานะครับ ก็นี่ หลังร้านนะครับ หลังบ้านหลังนอกของแอดมินนะครับ น้ำก็ขึ้นมาระดับนี้ละเดี๋ยวต้องเช็คครับว่า จะต้องกระสอบทรายหรือเปล่านี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ขณะนี้นะครับ สายฝนก็ยังแรงอยู่นะครับ ดูครับฝนยังตก กระหน่ำตกเข้ามาเลยนะครับ ปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นนะครับ จากด้านบนนะครับ จากทาง อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนนะครับ พอดีเพื่อนที่อยู่ทาง หิงห้อยนนหิงห้อยหนองแวงนะครับ ก็แจ้งมาว่าน้ำฝนยังตกอยู่เหมือนกัน แล้วก็ ระดับน้ำที่ไหลลงมาก็เยอะครับ นี่นะครับ ก็ต้องเตือนเลยนะครับ พื้นที่ลุ่มต่ำ นะครับ ละแวกพื้นที่รับน้ำนะครับอย่างบ้าน ปัญชนะบ้านห้วยใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่รับน้ำ แล้วก็ มี ทางน้ำที่แคบนะครับ จะทำให้น้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือนได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่น้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านแล้วนะครับ